วันนี้เรามานอนกระต๊อบกันนะเพื่อนๆ มีสมาชิกเพิ่มมาอีกสองคนแล้วเพื่อนๆนี่
กระต๊อบมีครึ่งเดียว กระต๊อบมีครึ่งเดียว
กระต๊อบ
กระต๊อบมีครึ่งเดียว
กระต๊อบมีอยู่ครึ่งเดียวเพื่อนๆ กระต๊อบคางนาของศจีเพื่อนๆเห็นไหมนี่มีไฟด้วย นี่สมาชิกเพิ่มเห็นไหมเนี่ยนั่นยืนอยู่นั่นหนึ่งคน นี่นั่นกองฟืน นี่กองไฟเพื่อนๆ
กองไฟ
อารมณ์ดี
สุมควายตามคอก
เขาเอาข้าวมากินกันที่นี่ด้วยเพื่อนๆเห็นไหม
นั้นยังบ่มอดดับดอก
สมาชิกใหม่ ของศจีทั้งนั้น
เริ่ม
อย่างงี้มัน
เลย
ฝนช่วย
ต้องทำกระต๊อบไว้นะ
เพื่อน
บอก
มึงเนาะ
ให้ลมช่วยเป่า
ๆบรรยากาศอยู่ตรงไหนก็บรรยากาศเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยดูกระต๊อบ
สุมกองไฟ
ไม่ที่กูเอาเอาเอาไอ้อะไรนะ
เขามาทำให้
เอานั่งร้าน
ให้แรง
มาซื้อเมื่อคืนศจีไม่ได้นอนบนบ้านศจีมา
มาทำหลังคามา
พัด
มานอนเนี่ยหมึก
นอน
ทลาย
กูไม่เห็นมีไอ้นี่
ข้างล่าง
ในนา
งูเงอก็ไม่มี
เพื่อนๆนอนสองคนกับ
ให้พี่
นอน
กับน้อง
น้อง
สบายหาย
ยุศจีนอนกับน้องยุพิน
หลับ สบาย
วันนี้มีสมาชิกใหม่มา นี่เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าใครอยากจะมานอนกระตุ๊บ
เมื่อคืนกูไม่ได้กินข้าวเย็นนะเมื่อวานกูทำของตั้งแต่บ่ายสามโมงอ่ะยันมืดเลย
ธรรมชาติกลางนานะ คอมเมนต์มาเลยเพื่อนๆเดี๋ยวศจีจะนอนเผื่อ
แล้วมันก็เลยไม่หิวข้าว พอเสร็จแล้วก็สึกนอนหิวข้าวก็ไม่ลุกมากินไงทำให้มันเคยวันนี้ก็สึกกินซะจะหมด
บ้านไร่ปลายนา
เห็นต้องมาตะวันเว้ยเอาเชือกไปลากฟางมา ไอ้ฟางที่เขาเกี่ยวข้าว
เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเขามีโครงการกันนี่เห็นไหม
ลากมาแล้วก็ขัดมาอย่างเงี้ย
นู่น นู่น <laughs> หลังกระตูบ
ก็ทำคอมไปอย่างนี้อีกอันหนึ่ง
อืม
เห็นไหม
สบายเลย
ผู้บ่าวกูโทรมาอีกแล้วโอ้ยนั่งคุยโทรศัพท์กัน
เพื่อนๆ เห็นไหม
โคตรอุ่นเลย
โอ้
เห็นไหม
ยบ่าวโทรมาอีกแล้ว
แสงไฟจากจากจากแบตนะเพื่อนๆเนี่ย ที่เห็นเห็นเนี่ย โอ้ยบรรยากาศธรรมชาติมีความสุขอาบน้ำแล้วก็มานอนเล่นนั่งเล่นผิงไฟกันเนาะ
ว่า มองไม่เห็นแล้วพี่ปิดมันไม่มีไฟ
เออ มีแต่เพื่อน เห็นไหม เอาสำนีแล้วนะเพื่อนๆ
อะไรนะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้ลบอะไร